โรงเรียนบ้านคูดินทราย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 บ้านคูดินทราย ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นำโดย นายวิเชียรแสงสุมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคูดินทราย
ขอยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ดิฉันนางปัทมพรชุมศรีครูประจำชั้นป .1 ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมชั้นเรียนของเราได้ค่ะ
องค์ประกอบที่ 1 คุณภาพทางกายภาพ การบริหารจัดการชั้นเรียนมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีป้ายสถิติการมาเรียนประจำวัน มีป้ายข้อตกลงในชั้นเรียนที่เป็นปัจจุบัน ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและปฏิบัติร่วมกัน มีบอร์ดสมาชิกผู้เรียน และตารางเวรประจำวัน ที่มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน และสะอาด มีมุมแหล่งเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าสนใจ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น มุมส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านให้กับนักเรียน การจัดมุมสบาย เพื่อให้นักเรียนใช้สื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 2 ด้านคุณภาพครู ครูผู้สอนมีความตรงต่อเวลา มีการแต่งกายถูกต้องเหมาะสมกับระเบียบทุกวัน มีบุคลิกภาพที่ดี และเป็นแบบอย่างที่ดี รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีความรักและเมตตาต่อศิษย์ มีความใส่ใจ ตั้งใจในกิจกรรมการเรียนการสอน มีคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรม Active Learning ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ มีเอกสารจัดการชั้นเรียน มีมุมสื่ออุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบทุกกลุ่มสาระ มีป้ายนิเทศ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตกแต่งให้สวยงาม ทันสมัย และสอดคล้องกับเหตุการณ์ต่างๆ มีมุมแสดงผลงานนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง ในปีการศึกษา 2564 ครูผู้สอนได้รับรางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับประถมศึกษา ขนาดกลาง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ องค์ประกอบที่ 3 คุณภาพนักเรียน ผู้เรียนสามารถอ่านเขียนและคิดเลขได้อย่างดีเยี่ยม จัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการสร้างสื่อนวัตกรรมเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติร่วมกัน
ฉันรักแม่ แม่รักฉัน ก่อนนอนทุกวัน แม่ร้องเพลงให้ฟัง
นักเรียนรู้จักการมีระเบียบวินัย โดยเข้าแถวรับสิ่งของ เข้าแถวรับใบงาน ถึงเวลาเลิกเรียน รู้จักยกเก้าอี้ จัดโต๊ะให้เข้าที่ ทำความสะอาดห้องเรียน สวดมนต์ไหว้พระก่อนกลับบ้าน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการสอบอาที ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านคูดินทราย ได้อันดับหนึ่งของกลุ่มเครือข่าย การนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางปัทมพร ชูมศรี ได้เสร็จสิ้นแล้ว ขอกราบขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กราบขอบพระคุณค่ะ